สวัสดีครับ กลับมาพบกับการอัปเดตเกมของเกม Guardian Tales นะครับ การผจญภัยสุดกาวของเรา patch ตอนนี้นะครับ patch ใหม่ของเราก็จะมีน้องมิยะนะครับ เป็นตัว support ธาตุไฟ ความสามารถของน้องเนี่ยถือว่าเป็นตัว support ที่เก่งที่สุดในเกมนะตอนนี้โดยไม่ต้องมีข้อโต้แย้งนะครับ ความสามารถโดยรวมเนี่ยทำ damage ได้ heal ได้ party buff ลงกับทีมไหนก็ได้ แถมเวลา heal เนี่ย heal ตัวเองได้ด้วย heal แรงด้วยนะครับ แล้วก็ heal ได้รัวๆนะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นตัว heal ที่ดีที่สุดในเกม เป็นตัวที่เราควรมีอย่างยิ่งนะครับ เป็นตัว top tier ของเกมเลย แต่ปัญหาของ patch นี้เลยนะครับ ที่คนเราจะต้องเจอก็คือมันตู้เนี่ยมันมาพร้อมกับบาลินะครับสองตัวนี้คือพูดได้เลยว่ามันเก่งทั้งคู่ แต่แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่มีบาลินะครับ ขอให้หาบาลิก่อนจะดีกว่า เพราะบาลิเนี่ยจะช่วยเราผ่านด่านผ่านเกมลง dungeon อะไรลุยต่างๆเนี่ยจะง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่าชีเนี่ยเป็นคนที่ยิงแรงที่สุดในเกมนะครับ ลง arena โคโลเซียมอะไรไปได้หมดนะครับ บูได้เป็นนางฟ้า แต่ความสามารถเป็นซาตานนะครับอ่าแต่ถ้าใครมีบาลิมีแกะแล้วนะครับเมริวแนะนำว่ากดมิยะไปสุดๆนะครับ จนกว่าจะได้ หรือถ้ามีไมเลก็อาจจะแลกพัดหรือจะกดพัดเอาเอง อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ เอาเป็นว่า สองตัวนี้เป็นตัวที่ควรมีบาลิมาก่อนมิยะก็อันดับต่อมานะครับ เพราะว่าใช้ได้ทุกงานแน่นอนตัว sup ในเกมนี้ควรต้องมีนะครับอ่ะไปดูถัดไปที่เกมอัปเดตมานะครับ อันต่อไปก็จะเป็นอาวุธประจำตัว ซึ่งตอนนี้อัพชิ้นนี้มานะครับ ของนักประดิษฐ์สติเฟื่องซึ่งแม่งไม่มีใครเล่นเลยอะนะครับ เอาเป็นว่ามันก็มีเข้ามาแล้วก็ผ่านไปก็แล้วกันไม่มีใครสนใจมันดังนั้นก็ไม่ขอพูดถึงนะครับ ส่วนถัดมาว่าเกมมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ แน่นอนพอมี patch ใหม่มีตัวละครใหม่มันก็จะมีกิจกรรม ซึ่งไม่มีด่านใหม่นะครับ กิจกรรมนี้ แต่ไอกิจกรรมเก็บแต้มนะครับโอ้ยใครเห็นขึ้นมานี่จะแบบว้าวเลยนะครับ มันอุดมไปด้วยไอก้อนแบบนี้นะครับ Magic Metal นะครับ เอาไว้แลกของใน shop ได้ ซึ่งของเนี่ย โอ้โห นี่ใบม่วง สิบ ใบนะครับ แล้วก็ถ้าถัดมาข้างหลังนี่ก็มีคริสตัลม่วง มีใบม่วง คือกิจกรรมนี้พูดได้เลยว่าของน่าแลกโคตรๆนะครับ เป็นของดีทุกชิ้น อยู่ที่ว่าจะปั๊มแต้มอะไรเก็บได้ขนาดไหนนะครับ ไม่มีขยะผสมเลย ขยะก็จะมีอย่างเดียวกรณีคนบาลีเต็ม แล้วนะครับ แค่นั้นดังนั้นกิจกรรมเนี้ยซื้อกาแฟกดไปเลยวันละสักสองครั้งสามครั้งก็คุ้มนะครับเพราะดูแล้วแต้มใช้เยอะอยู่เนี่ยไอใบ mileage ใช้ สามพัน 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 นะครับก็อาจจะต้องกดกาแฟสักสองครั้งหรือสามครั้งนะครับถ้าใครอยากจะเหมาหมด อ่ะ ต่อไป ตอนนี้ก็จะมีอัปเดตเนื้อเรื่องใหม่นะครับก็คือเป็น Nightmare World เจ็ด นะครับก็คือเป็น Dungeon Kingdom นั่นเองเรื่องอัปเดตต่อไปก็จะเกี่ยวกับการวิวัฒนาการตัวละครนะครับอย่างปกติเนี่ยสามดาวขึ้นสี่ดาวเราจะต้องเก็บให้ได้สามร้อยยี่สิบนะครับแต่ตอนนี้ทางเกมจะอัปเดตใหม่ก็คือเราสามารถกดค่อยๆอัพเข้าไปทีละขั้นแบบนี้ได้นะครับกลายเป็นบวกหนึ่งแบบนี้นะครับบวกสองคือใช้ครั้งละสี่สิบ ผลึกนะครับเพื่ออัปเกรดทีละขั้นทีละขั้นสุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์มันไปได้เท่าเดิมแหละเพียงแต่ว่าตัวละครจะค่อยๆเก่งขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับเมื่อครบสี่สิบครั้งก็ ถือว่าเป็นอันนึงเอาไว้ช่วยผู้เล่นนะครับเพราะโดยเฉพาะตอนสี่ดาวขึ้นห้าดาวเนี่ยแปดร้อยสี่สิบเก็บประมาณแบบสามอาทิตย์อะแล้วคือพูดได้เลยว่าตัวละครเราแบบนิ่งสนิทนะครับจะไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นเลยมันก็เลยทำตัวนี้เพิ่มขึ้นมากับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เกมเพิ่มขึ้นมาก็คือปุ่มลูกศรนะครับที่อยู่ด้านบนตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มเอาไว้รีเซ็ตตัวละครนะครับทำให้ตัวละครเนี่ยคืนกลับไปเหมือนกับว่าเราได้ตัวละครมาใหม่เป็นเลเวลต้นอะไรที่เคยลงตัวละครตัวนี้ไว้จะ หายกลับคืนมาหมดนะครับซึ่งไอหินอันเนี้ยตอนนี้ส่วนใหญ่จะแจกแค่ตามกิจกรรมนะครับดังนั้น ถือว่าเป็นของหายากก็แล้วกันดังนั้นควรใช้เฉพาะตัวที่เราอยากจะรีทิ้งจริงๆนะครับแล้วก็อย่าไปรีพวกตัวสองดาวนะครับถ้ารีตัวสองดาวเนี่ยมันจะไม่ให้ผลึกคริสตัลคืนนะครับดังนั้นไอ้ก้อนนี้เอาไว้รีตัวสามดาวที่เราจะรีทิ้ง นะครับ มันถึงจะคุ้ม อ่ะอันนี้ก็เกี่ยวกับ patch ตัวนี้นะครับ patch นี้รู้สึกจะมีอะไรเนื้อหาไม่ค่อยเยอะ แต่เท่าที่ดูเนี่ย patch หน้านะครับน่าจะมีอะไรเยอะเห็นว่า World สิบมาอัพปลดเลเวลอัพของตัวอะไรใหม่มาแล้วก็จะเป็นการจบซีซั่นหนึ่งนะครับใน patch หน้า เดี๋ยวเราติดตามข่าวกับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมีข่าวอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณครับ